สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลิ้นจี่ลอยแก้วกันนะคะ ในช่วงของหน้าร้อนเข้าหน้าฝนนี้นะคะ ผลไม้ไทยจะออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จนเรารับประทานไม่ทันนะคะ ผลไม้หนึ่งนะคะก็คือเป็นลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ ที่เรานำมาทำในวันนี้นะคะ จะนำมาเป็นเมนูลิ้นจี่ลอยแก้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำลิ้นจี่มาเด็ดออกจากขั้วนะคะ ขั้วของลิ้นจี่แล้วนำมาล้างให้สะอาดนะคะ โดยการขัดที่ผิวนะคะ ผิวอาจจะเปื้อนนะคะ แล้วก็ล้างใส่ในภาชนะแล้วทิ้งไว้ให้แห้ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการกว้านเมล็ดนะคะ โดยการกว้านนะคะ เราอาจจะใช้มีดแกะสลักนะคะ หรือว่ามีดกว้านนะคะ มีดกว้านมาคว้าน แต่ในกรณีที่บางบ้านอาจจะไม่มีมีดกว้านนะคะ เราสามารถใช้ช้อนนะคะ เราจะใช้ด้ามช้อน นะมาคว้านตรงจุดเมล็ดนะคะ ก็คือตรงขั้วเมล็ดนะคะ โดยการใช้ช้อนด้ามช้อนนะคะ งัด นะคะ ด้ามช้อนนั้นแทงเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนตัวลูกลิ้นจี่นะคะ หมุนวนไปโดยรอบนะคะ แล้วก็ดัน เมล็ดออกมานะคะ แล้วก็เลาะเปลือกนะคะ แกะเปลือกออกนะ เราคว้านเมล็ดออกก่อนนะคะ แล้วค่อยแกะเปลือก ถ้ามีเศษผงนะคะ เราก็อาจจะจุ่มน้ำนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าลิ้นจี่จะมีน้ำออกมาเยอะนะคะ น้ำของตัวลิ้นจี่นั้นจะมีมากนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆระมัดระวังในเรื่องของ แรงกดหรือว่าแรงกว้านเมล็ดนะคะ หลังจากกว้านเมล็ดเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่ใบเตยลงไป เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะตักลิ้นจี่ใส่ลงในหม้อ หลังจากที่เราตักใส่ลงในหม้อแล้วจะสังเกตไหมคะ น้ำลิ้นจี่ที่เราใส่ลงไปนะคะ จะมีสีค่อนข้างขุ่นนะคะ เราก็ต้องรีบนะคะ ช้อนฟองนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ จะมีฟองขึ้นมา ตัวฟองนี่นะคะ ก็คือเป็นฟองที่อาจจะไม่ค่อยสะอาดนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องช้อนฟองที่อยู่ในหม้อเนี่ยช้อนออกให้หมด เราจะใช้ไฟ กลางนะคะ โดยประมาณนะคะ เพื่อที่จะให้ น้ำเดือดเร็วๆนะคะ แล้วรีบช้อนฟองออกให้หมดนะคะ แล้วใส่น้ำตาลลงไปนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย เราจะไม่เคี่ยวหรือว่าไม่ตั้งไฟไว้นานนะคะ เราจะไม่ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานนะคะ อยู่กับความร้อนนานๆ ตัวของลิ้นจี่ นั้นจะเละนะคะ จะไม่น่ารับประทานนะคะ อันนี้เราจะตั้งไฟไว้สักพักหนึ่งหลังจากนั้นนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อตัดรสให้มีรสเค็มนิดนึง เพราะว่าตัวลิ้นจี่จะมีรสหวานและรสเปรี้ยวผสมกันนะคะ เราจะตัดด้วยเกลือนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เรารีบดับแก๊สเลยนะคะ เพราะว่า ลิ้นจี่เราจะได้ไม่เละ ลิ้นจี่เราก็จะมีสีขาวใสนะคะ ดังภาพที่เห็นแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ พร้อมรับประทานอาจจะเก็บไว้รับประทานนะคะ แช่ตู้ฟรีซไว้นะคะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ถ้าอยู่ในตู้ฟรีซนะคะ เราสามารถนำมารับประทานได้นะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งหรือว่านำไปผสมกับ ผลไม้ต่างๆ จะทำเป็นส้มฉุนก็ได้นะคะ หรือว่าเมนูต่างๆที่คลายร้อนนะคะ ในกรณีนี้นะคะ อาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเชื่อมน้ำเชื่อมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แกะลิ้นจี่ แล้วถึงเอาลิ้นจี่ไปลวกในน้ำนะคะ แล้วก็นำมาแช่ในน้ำเชื่อมในแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ